ไอ้เรื่องท้าวศรีสุดาจันทร์ก็เป็นเรื่องการเมืองชิงอำนาจอยุธยาไม่มีอย่างอื่นแปลกปลอมเป็นเรื่องการเมืองล้วนๆชิงอำนาจอย่างเดียวนะ อยุธยาสืบเนื่องจากอโยธยานะครับซึ่งเป็นการรวมตัวของชนชั้นนำสยามหลายกลุ่มอย่างน้อย3กลุ่มเท่าที่ผมพบนะครับ1สยามลุ่มแม่น้ำมูล
อืม
มันโขงชีมูลนั่นแหละแต่หลักเกณฑ์หลักใหญ่มันอยู่ที่ลุ่มแม่น้ำมูล
ครับ
และสยามลุ่มแม่น้ำป่าสักลพบุรีสยามลุ่มแม่น้ำท่าจีนแม่กลอง
หลายกลุ่ม
สยามป่าสักลพบุรีมันก็อยู่ปะปนกับพวกขอมละโวขอมสีเทพนั่นแหละครับมันไม่มีรัฐไหนแล้วมีคนคนเดียวกลุ่มเดียวอยู่โดดๆไม่มีในโลกนี้ไม่มีครับ อยู่ปนกันหมด แล้วมันแยกไม่ออกว่าใครเป็นขอมใครเป็นสยาม สยามลุ่มแม่น้ำท่าจีนแม่กลองกับพวกสายสุพรรณเพชรบุรีพวกนี้ลงไปถึงนครศรีธรรมราช
ครับ
กลุ่มนี้เขาจะสัมพันธ์กับโน่น ลุ่มแม่น้ำปิงโน่นโน่นกลุ่มโน่นน่ะแม่สายนั่นน่ะเวียงพางคำของพระเจ้าพรหมนั่นน่ะ เพราะนั้นมันจะมาสองกลุ่มเอาสองสามกลุ่มมาอย่างเงี้ยครับโดยเฉลี่ยนะครับ แล้วก็มาสร้างอยุธยากัน อยุธยามีทั้งหมด4ราชวงศ์เป็นเครือญาติทางการแต่งงานชิงอำนาจกันเองนะ1วงรามาธิบดีพวกอโยธยาละโวไม่ใช่พระเจ้าอู่ทองนะครับ2วงบรมราชาสุพรรณภูมิสุพรรณอันเนี้ยวงอู่ทองใช่
ครับ
3วงสุโขทัยคือพวกพระร่วง
โอ้พระร่วง
4วงบ้านภูหลวงพระเพทราชาล่าสุดนะฮะ วงรามาธิบดีกับวงบรมราชาทั้งหมดเนี่ยสลับกันเป็นกษัตริย์เสวยราชอยุธยารวม59ปีตั้งแต่พ.ศ. 1893 ถึง 1953 จากนั้นวงบรมราชากำจัดวงรามาธิบดีวงบรมราชาเรืองอำนาจครองอยุธยา139 ปีวงรามาธิบดีคือศรีสุดาจันทร์กับขุนวรวงศาถูกลดฐานะจากเจ้านายเป็นขุนนางในราชสำนักวงบรมราชา
โอ้นี่
มันเจ็บปวดนะครับ
ครับนี่มัน Game of Thrones จริงๆเลยนะเนี่ย <laughs> คือแย่งชิงอำนาจกันเลย
ประวัติศาสตร์มันเป็นอย่างนี้นะครับจริงเรื่องจริงนะครับ
ครับ อ่า
กษัตริย์วงรามาธิบดี ไม่ใช่พระเจ้าอู่ทองนะครับ วงรามาธิบดีเนี่ยนับถือพระรามจากอโยธยาละโวสถาปนาอยุธยาขึ้นมาเมื่อ 1893 ใครๆก็รู้นะครับทั้งหมดเนี่ยได้รับการร่วมมือจากวงบรมราชาทั้งสิ้น วงบรมราชาพระเจ้าอู่ทอง เป็นวีรบุรุษในตำนาน กษัตริย์วงบรมราชาจากสุพรรณอยู่ลุ่มน้ำท่าจีนแม่กลองร่วมกันสถาปนาอยุธยา วงสุโขทัยกษัตริย์วงสุโขทัยครองสุโขทัยพิษณุโลกอยู่ลุ่มแม่น้ำยมกับน่านถูกผนวกเป็นส่วนหนึ่งของสุพรรณภูมิเมื่อวงบรมราชาเสวยราชอยุธยาวงสุโขทัยก็เป็นส่วนหนึ่งของอยุธยา สมัยแรกเจ้านายวงสุโขทัยเป็นเอกเทศหมายความว่ายังปกครองตนเองเป็นเอกเทศอยู่ก่อนแต่ว่าอยู่ใน
อืม
under ราชวงศ์สุพรรณ
ครับ
สมัยหลังเจ้านายวงสุโขทัยก็ถูกลดฐานะเป็นขุนนางอยู่ในราชสำนักอยุธยา
อืม
แบบเดียวกันกับท้าวศรีสุดาจันทร์แบบเดียวกัน
ลดบทบาทลง
ถูกลดฐานะลงจากเจ้าเนี่ยมาเป็นข้าราชการประจำธรรมดา
ขุนนาง
จากเจ้านายมาเป็นปลัดกระทรวงแค่นั้นแหละวงบ้านภูหลวงเป็นกษัตริย์วงบ้านภูหลวงเดิมเป็นเชื้อสายวงบรมราชาเป็นสายสุพรรณด้วยกันต่อมาแยกตัวตั้งวงใหม่เป็นพระเพทราชา
อืม
บ้านภูหลวงก็อยู่ที่สุพรรณนะครับ
ครับ
รายนามกษัตริย์ของอยุธยาเนี่ยมันมีทั้งหมดขณะนี้สรุปแล้วเนี่ย
สาม
มัน34พระองค์ไอ้ตรงสีแดงเนี่ยตรงนี้คือกรอบเสียกรุงครั้งแรก ข้างล่างคือเสียกรุงครั้งที่สอง
ครับ
พระชัยราชาศรีสุดาจันทร์เนี่ยอยู่ช่วงบน อยู่ช่วงก่อนเสียกรุงครั้งแรกนะครับ อยู่ก่อนเสียกรุงครั้งแรก เดิมทีเนี่ยกษัตริย์อยุธยาเขานับกัน33พระองค์
อันนี้เป็นประเด็นนะ
คือหมายความว่า สมัยที่คุณขรรค์ชัยสุจิตต์ วงษ์เทศเรียนอยู่เนี่ยนี่แหละกษัตริย์อยุธยา33พระองค์
33 ครับ
ถามว่าทำไม
เขาไม่นับ
เขาไม่นับขุนวรวงศา
โหถกกันสนั่นเลย
ไม่นับขุน ไม่เป็นกษัตริย์เขาไม่ให้เป็นกษัตริย์
เออ
ทั้งที่ครองอำนาจอยู่ตั้ง40กว่าวันนะครับ
ครับ
นั่งบัลลังก์อยู่อะ สมเด็จกรมพระยาดำรงบอกว่าเป็นเรื่องของความชั่ว เมื่อเวลาพูดถึงวงขุนวรวงศาธิราชท่านบอกว่าเป็นเรื่องของความชั่ว
ของเขาชัวร์
ไม่อยากอธิบายว่างั้นเถอะ
อ่า
มันเป็นเหตุทำให้ ไม่นับเป็นกษัตริย์
อืม
เพิ่งมานับเป็นกษัตริย์สมัยหลังเมื่อนักวิชาการรุ่นใหม่มาเรียกร้องว่าไม่นับเขาไม่ได้เพราะว่าเขาครองอำนาจจริงๆขุนวรวงศาเพราะฉะนั้นก็เลยต้องนับ
เป็น34
เป็น34องค์นะครับต้องให้เข้าใจกันตามนี้เพราะฉะนั้นเดี๋ยว
ครับ โอเค
คนรุ่นเก่าจะมาเถียงกับคนรุ่นใหม่แล้วมันจะไม่รู้จักจบจากสิ้นนี่พระชัยราชาพระชัยราชา
มันจะงง
พูดง่ายๆก็คือพระสวามีของท้าวศรีสุดาจันทร์คือผัวของท้าวศรีสุดาจันทร์ พระชัยราชาเป็นกษัตริย์ลำดับที่13ของอยุธยาเนี่ยถ้านับตามนี้ลำดับที่13นะครับครองราชย์12
ใช่
ปี เป็นวงบรมราชาเป็นวงสุพรรณนะฮะเป็นหลานบรมไตรโลกนาถเป็นลูกของพระรามาธิบดีที่2พระชัยราชาเป็นที่รับรู้กันถ้าใครเรียนประวัติศาสตร์แบบท่องจำอ่ะ ว่าเป็นคนเริ่มทำศึกครั้งแรกกับพม่า
อ๋อ
ในหนังสือไทยหรือพม่าของสมเด็จกรมพระยาดำรงจะบอกว่าอย่างนั้น
ครั้งแรกอะไรเงี้ย
เขาเรียกศึกเชียงกรานกับตองอูพม่า
อ่า ครับ
และยังหาไม่เจอว่าไอ้เมืองเชียงกรานอยู่ไหนวะไอ้เมืองเชียงกรายเมืองเชียงกรานอะไรต่างๆที่ศึกเชียงกรานที่พระชัยราชาเริ่มรบครั้งแรก เขาแต่ก่อนเขาบอกว่าอยู่พม่าน่ะอยู่มอตมงมอตมะอะไรว่ากันไม่ได้เปิดเขาหาไม่ได้ไง
อ่า
แต่เอาเถอะครั้งหนึ่งผมไปทำรายการที่บ้านเก่าเมืองกาญไปพบว่าไอ้เมืองเชียงกาญมันก็อยู่ตรงไอ้ตรงเนี้ยท่าดินแดงอ่ะ ตรงบ้านเก่าตรงสามศพอ่ะที่ตอนนี้เนี่ยน้ำมันท่วมไปแล้วเป็นเขื่อนไง
อ๋อ ครับ อยู่ตรงนั้น
นั่นแหละมันอยู่ในน้ำตอนนี้มันจมอยู่ใต้น้ำไปแล้ว ไอ้นั่นละมันเป็นเขตที่พม่ายกทัพเวลายกทัพมาตียาต้องมาตั้งทัพอยู่ที่นี่ตลอด
อืม เป็นจุดยุทธศาสตร์ใช่ไหม
เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญนะเข้ามาทางด่านพระเจดีย์สามองค์
อืม
เพราะฉะนั้นสมเด็จพระชัยราชาไปตีตรงนั้นแหละแล้วก็ช่วยเขมรไปตั้งราชธานีใหม่ที่เมืองละแวก ในขณะเดียวกันโปรตุเกสเริ่มเข้ามา ขายปืนขายอาวุธ เริ่มเข้ามาติดต่อค้าขายกับอยุธยา
ครับ
พระชัยราชาก็โปรดให้ตั้งอยู่ที่บ้านโปรตุเกสปัจจุบันนะครับแต่ที่สำคัญคนอาจจะไม่รู้จักลืมไปว่า พระชัยราชาเนี่ยเป็นคนโปรดให้ขุดคลองลัด
น่ะ
หน้าธรรมศาสตร์หน้าธรรมศาสตร์หน้าศิริราช
ก็เลยเกิดเป็นนี่แหละ
และกลายเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาปัจจุบันเดิมทีแม่น้ำเจ้าพระยามันไหลเข้าคลองบางกอกน้อยออกคลองบางกอกใหญ่มันคดแล้วพระชัยราชาเนี่ยก็ยกทัพไปตีเชียงใหม่ไง
ครับ สาย อืม
ถ้าดูหนังอะไรสุริโยไทยของท่านมุ้ยอ่ะมันจะมีอยู่พระชัยราชายกทัพไปตีเชียงใหม่
อ่า คุณ คุณต่ายเพ็ญพัก
แล้วก็
อ่า
ไปเจรจากับเมืองเชียงใหม่
ใช่
คือสรุปแล้วการเมืองในสมัยโน้นเราไม่สามารถบอกอะไรได้ 100% เพราะเราไม่เข้าใจว่าความสัมพันธ์ทางการเมืองอ่ะ
เป็นยังไง
มันตีได้หรือไม่ได้วะเมืองเชียงใหม่ มันคลุมเครือไปหมด
ครับ
มันอย่าสรุปนะครับเพราะการเจรจาความเมืองเนี่ยกับเมืองเชียงใหม่เนี่ยมันเรื่องใหญ่เรื่องสำคัญมันเรื่องซับซ้อนจนเราเนี่ยเข้าใจลำบากมาก และโดยเฉพาะวิธีคิดทางการเมืองในสมัยโน้นการเจรจาความเมืองกันตกลงกันเนี่ยเขาเรียกเมืองขึ้นหรือเปล่า
คือไอ้เมืองขึ้นมันมองแบบรัฐชาติถูกไหม
มั นวิธีคิดมันต่างกันไงเราไม่สามารถที่จะไปกำหนดได้
อ่าอ่าใช่ใช่
100% อย่างนั้นนะครับ
ว่าเป็นยังไงใช่
ประเด็นสำคัญเรื่องตีเมืองเชียงใหม่ไม่ได้หมายความว่าจะมาพูดกันเรื่องตีเมืองเชียงใหม่ไม่ได้พูดเรื่องนั้นประเด็นสำคัญมันอยู่ที่ว่าพระราชพงศาวดารบอกว่า สมเด็จพระชัยราชาป่วย ต้องรีบยกทัพกลับ
ครับ
บางฉบับบอกว่าสิ้นพระชนระหว่างทางบางฉบับบอกว่าเข้ามาสิ้นพระชนในเมืองในอยุธยา
กลับมา
เพราะนั้นเนี่ยคลุมเครืออีกไม่แน่ไม่นอน
อืม
ถามว่ามันเป็นอย่างนี้ตลอดไหมมันเป็นตลอดนั่นแหละ เพียงแต่บางพวกก็ไปเชื่ออีกอย่างหนึ่งบางพวกก็ไปเชื่ออีกอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นไม่ได้เสียงกันไม่ตกฟาก
ครับ
ผมเพียงแต่จะสรุปว่าอย่าเชื่อทั้งสองฝ่ายนั่นแหละเพราะมันคลุมเครือไม่สามารถจะเอาเรื่องอะไรตายตัวไปบอกได้ 100% ไม่มีทางเป็นไปไม่ได้
อืม
การสิ้นพระชนของ
พระชัยราชา
พระชัยราชาธิราชมันเป็นปัญหา เพราะมันเขาถูกใส่ร้ายว่าฆ่ายาใส่ยาพิษให้ผัวไงฆ่าผัวไงตรงนี้ไง พงศาวดารยังไม่สรุปเลยตายที่ไหนตาย ระหว่างทางเชียงใหม่หรือว่าเข้ามาสิ้นพระชนในเมืองอยุธยายังสรุปไม่ได้
อ๋อ
เห็นไหมพิรุธ มันเริ่มใส่ร้ายแล้วเห็นไหม
เออ
มันจะให้เชื่อได้ไหมก็เชื่อไม่ได้ว่าท้าวศรีสุดาจันทร์ฆ่าผัว
ใช่เพราะถ้าตายระหว่างทางไอ้ตรงนี้ก็จะผิดสมมติฐานไปเลยที่ศรีสุดาจันทร์วางยา
ก็ยังไงก็ป่วยอ่ะ
อ่า อ่าโอเคมันเป็นจุดคอนฟ lict ตรงนี้
ปัญหาแบบนี้ครับเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อมันเชื่อไม่ได้ว่าศรีสุดาจันทร์วางยาพิษไม่ใช่ไม่รู้
ครับ
หลักฐานไม่มีเพียงแต่เดาเอา มันอยู่ที่ว่าใครชนะ ใครเขียนล่ะประวัติศาสตร์พระชัยราชาเนี่ยเป็นหลาน
ก็
เป็นชั้นหลานของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ
ครับ
เพราะเป็นลูกของ เป็นโอรสของโอรสพระบรมไตร พระสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถนี่แหละสายสุพรรณตัวจริงที่สืบทอดตกมาจากเจ้าสามพระยา
ครับ
แล้วก็จากใครอ่ะ อินทราชาเจ้านครอินทร์
อ่า สมเด็จพระนครเจ้านครอินทร์
ตรงนี้แหละครับเขาสืบทอดกันมาว่านโยบายทางการเมืองก็คือ ลดอำนาจเมืองเหนือ คำว่าลดอำนาจเมืองเหนือเนี่ยคือสุโขทัย
ทำไมเขาถึง
ไม่ใช่เชียงใหม่นะครับ
ครับ
คำว่าเมืองเหนือในพงศาวดารอยุธยาหมายถึงสุโขทัย
คือสุโข
เข้าใจไหมว่าเพราะว่าไอ้เมืองเหนือเนี่ยสุโขทัย
ครับ
มันถูกจัดตั้งโดยอโยธยาละโว เราเคยพูดกันแล้วในเรื่องเกี่ยวกับรัฐอโยธยา
ครับ
ซึ่งเราจะต้องพูดต่อไปอีกเพราะมันไม่มีวันที่จะตกลงกันได้ จนกว่าวิธีคิดว่าสุโขทัยเป็นราชธานีแห่งแรกของไทยจะเลิกไปแต่เมื่อยังไม่เลิกก็ต้องเถียงกันต่อไปตรงนี้ไง มันก็ทำให้เกิดความไม่พอใจเท่านั้นเองการสืบทอดอำนาจของพระบรมไตรก็คือลดอำนาจกษัตริย์วงศาคณาญาติทั้งสี่ทิศ ตามเข็มนาฬิกา คำว่าสี่ทิศเนี่ยต้องตามเข็มนาฬิกานะครับเพราะฉะนั้นลูกสาวกษัตริย์ทั้งสี่ทิศต้องมาเป็นพระสนมเอกลูกชายกษัตริย์ทั้งสี่ทิศต้องมาเป็นข้าราชการประจำ
นี่คือการเมือง
อยู่ในอยุธยา
การเมืองเครือญาติเลย
นี่การรวบอำนาจศูนย์ท่านมาอยู่ในศูนย์กลาง
รวมอำนาจ
เดินทางทอดน่องท่องเที่ยว ดินหญ้าฟ้าเขียวอาถรรพ์ ถิ่นฐานบ้านเมืองดึกดำบรรพ์ คู่คันลุ่มดอนบึงบาง ทิ้งไว้แต่รอยเท้าเบาสบาย เอาไปแต่ภาพถ่ายบางอย่าง